สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำว่า没有没有หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคำนี้มาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งมาจากคำว่า没เป็นคำวิเศษปฏิเสธนะคะ ที่แปลว่าไม่ ไม่ได้ บวกกับคำว่า有ที่แปลว่ามี ความพิเศษของคำว่า有นะคะคำนี้เป็นคำกริยาที่จะใช้กับคำว่า没ได้เท่านั้น จะไม่สามารถใช้คู่กับคำว่าปู้ที่แปลว่าไม่อีกคำนะคะ เราจะไม่พูดว่าปู้โยต้องเป็นคำว่า没有เท่านั้นคำว่า没有นอกจากจะแปลตรงๆตามตัวอักษรนะคะ没แปลว่าไม่有แปลว่ามี แปลว่าไม่มี นอกจากนั้นยังสามารถแปลว่าไม่ได้ และแปลว่าไม่เท่าได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวอย่างที่จะนำมาให้ดูในคลิปนี้นะคะ บางประโยคก็จะใช้คำว่า没有และบางประโยคก็จะใช้คำว่า没โดยละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ ก็คือคำว่า没ย่อมาจาก没有นั่นเองค่ะ แต่สำนวนที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ บางคำไม่ได้อยู่ในกฎนี้นะคะ เช่นคำว่า没错ที่แปลว่าถูกต้องใช่เลย เราจะไม่พูดว่า没有错คำว่า没事ที่แปลว่าไม่เป็นไร เราก็จะไม่ใช้คำว่า没有事คำว่า没用ที่แปลว่าไร้ประโยชน์ เราก็จะไม่ใช้คำว่า没有用ซึ่งคำในกลุ่มนี้แอดจะอธิบายเพิ่มเติมในคลิปต่อๆไปนะคะ และสำหรับคลิปนี้เราไปดูการใช้คำว่า没有หรือย่อสั้นๆว่า没กันค่ะ ความหมายแรก没有ที่แปลว่าไม่มี รูปแบบไวยากรณ์ก็คือ没有หรือว่า没ตามด้วยคำนาม ไม่มี จุดๆๆไม่มีอะไร ไปดูตัวอย่างกันได้เลยค่ะ我没有钱了我没有钱了我没有钱了ฉันไม่มีเงินแล้ว ประธานในประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่า我ฉัน没有หรือว่า没ไม่มี และคำนามที่ตาม没有นะคะ ก็คือคำว่า钱ที่แปลว่าเงิน没有钱ไม่มีเงิน我没有钱了หรือว่า我没钱了ฉันไม่มีเงินแล้ว没人在这里没人在这里没人在这里ไม่มีคนอยู่ที่นี่คำว่า人แปลว่าคน没有人หรือว่า没人แปลว่าไม่มีคนคำว่า在แปลว่าอยู่ที่ และคำว่า这里แปลว่าที่นี่没人在这里ไม่มีคนอยู่ที่นี่ 我没空我没空我没空ฉันไม่ว่าง คำว่าคงคำนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าเวลาว่าง หรือว่าช่วงเวลาที่ว่าง我没空หรือว่า我没有空ก็คือแปลว่า ฉันไม่มีเวลาว่าง หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ ฉันไม่ว่างนั่นเองค่ะ我没时间见他我没时间见他我没时间见他ฉันไม่มีเวลาไปเจอเขา คำว่า时间คำนี้แปลว่าเวลา没时间หรือว่า没有时间แปลว่าไม่มีเวลา คำว่าเจียนแปลว่าพบ เจอ没有时间见他ไม่มีเวลาไปเจอเขา และหากคำว่า没有ตามด้วยคำกริยานะคะ จะมีความหมายแปลว่าไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไร ในภาษาจีนไม่มี tense นะคะ แต่คำนี้สามารถบอกช่วงเวลาได้ค่ะ คำว่า没有และตามด้วยคำกริยานะคะ หมายถึงการไม่ได้ทำในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ไปดูตัวอย่างประโยคการใช้คำนี้กันค่ะ我没有告诉他我没有告诉他我没有告诉他ฉันไม่ได้บอกเขา ความหมายของคำนี้นะคะก็คือที่ผ่านมาเวลาในอดีตไม่ได้บอก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่บอก หรือในอนาคตอาจจะบอก และที่ต้องทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะยังสับสนค่ะ没有แปลว่าไม่มี แต่ถ้าตามด้วยคำกริยาจะไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะ มันจะแปลว่าไม่ได้ คำว่าเก้าสู่แปลว่าบอก没有告诉จึงแปลว่าไม่ได้บอกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ我还没有吃饭我还没有吃饭我还没有吃饭ฉันยังไม่ได้กินข้าว และตามที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะคำว่า没有เป็นการกล่าวถึงการกระทำในอดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ ดังนั้นบ่อยครั้งจะมีคำว่าหายที่แปลว่ายัง ยังคง รวมด้วยค่ะ我还没有吃饭ฉันยังไม่ได้กินข้าว ตัวอย่างต่อไปนะคะ他没有看到你他没有看到你他没有看到你เขามองไม่เห็นคุณ他没有说话他没有说话他没有说话เขาไม่ได้พูด และการใช้คำว่า没有ในแบบที่สามนะคะ จะเป็นประโยคการเปรียบเทียบค่ะ โครงสร้างก็คือคำนามที่หนึ่งตามด้วยคำว่า没有ตามด้วยคำนามที่สองและตามด้วยคำคุณศัพท์没有ในโครงสร้างนี้นะคะ จะมีความหมายแปลว่าไม่เท่า เก่งไม่เท่า สวยไม่เท่า สูงไม่เท่า โดยโครงสร้างนี้คำนามที่หนึ่งจะไม่เท่าคำนามที่สอง ซึ่งจะตรงข้ามกับโครงสร้างการใช้คำว่า ปีที่แปลว่า กว่า คำนามที่หนึ่งจะมีความมากกว่าคำนามที่สอง ยกตัวอย่างประโยคที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ 他比我高จะแปลว่าเขาสูงกว่าฉัน แต่หากใช้คำว่า没有ค่ะ จะเป็น我没有他高ฉันไม่สูงเท่าเขา แอดได้ทำคลิปประโยคเปรียบเทียบที่ใช้คำว่าปีเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ และเราไปดูตัวอย่างการใช้ประโยคคำว่า没有เพิ่มเติมกันค่ะ我没有他厉害。我没有他厉害。我没有他厉害。ฉันไม่เก่งเท่าเขา我没有他ก็คือฉันไม่เท่าเขา ไม่เท่าในเรื่องอะไร คำคุณศัพท์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า厉害ที่แปลว่าเก่งนั่นเองค่ะ我没有他厉害หรือหากจะใช้คำว่าปีนะคะ ก็จะพูดได้ว่า他比我厉害เขาเก่งกว่าฉัน医院没有机场远。医院没有机场远。医院没有机场远。โรงพยาบาลไม่ไกลเท่าสนามบิน คำว่า医院แปลว่าโรงพยาบาล คำว่าจี้ฉางในประโยคนี้ออกเสียงว่าจี้ฉางนะคะ แปลว่าสนามบิน และคำว่าเหวียนเหวียนคำนี้แปลว่าไกลค่ะ โรงพยาบาลไม่ไกลเท่าสนามบิน หรือหากจะใช้คำว่าปีนะคะ เราก็จะพูดได้ว่าจี้ฉางปีอี้เยี่ยนเหวียน สนามบินไกลกว่าโรงพยาบาล และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ你没有我胖。你没有我胖。你没有我胖。คุณไม่อ้วนเท่าฉัน คำว่าพ่างเป็นคำคุณศัพท์ในประโยคนี้นะคะ แปลว่าอ้วน หากจะใช้คำว่าปีก็คือ我比你胖ฉันอ้วนกว่าคุณนั่นเองค่ะ